สวัสดีครับพบกับช่องช่างตั้มกกอกนะครับ
มายามบ้านก็เลยมา
ชวนกันมาเบิ่ง
ครับ
ชวนกันมากราบพระธาตุเชิงชุม
โอ้มากราบพระธาตุเชิงชุมที่สกลนครเนาะ
บ้านนี้ก็เลยมาแม่น
อ่ามัน
ครับ
ก็เลยไปเตาง้อยบัดนี้ไปเตาง้อยแล้วก็เลยมาเอ้ามันใกล้บ้านนั่นลุงพลแล้วว่า
ไกลแล้ว
ครับ
ซั่นหลานสาวว่าไปไปไปคันมาถึงป่านนี้ต้องไปบ้านลุงพลว่าซั่นลูกสาวว่า
เขาอยากไปเห็น
อืม
เอาเบิ่งคลิปตลอด
ครับ
ยายนี่เบิ่งแต่วันนั้นไอ้วันที่ที่
เบิ่งในเด้อครับ ช่องช่างตั้มกกอกเด้อ
ไผก่อเจ้า
ช่องช่างตั้มกกอกครับ
เสียงตั้ม
ช่างตั้มครับผมนะ
สร้างตั้ม
ครับ นี่ที่
ตั้งตั้มตั้ง
อ๋อ
เอ่อที่เฮ็ดครัวให้ลุงนี่ครับ
ตั้ม ตั้ง
นี่แม่นเบิดนะ
จ้า
เป็นเฮ็ดบ้านเฮ็ดรั้วเฮ็ด
อ๋อ เอ่อเฮ็ดหัวนี่ครับ
อืมสร้างตั้ม
เออ
ครับ
เบิ่งเบิดเบิ่งคู่มือเบิ่งเข้าห้องน้ำก็ถือไปนำข่อยจักสิคักบ่คัก
ครับ เออเบิ่งในเด้อช่องช่างตั้มกกอกเด้อ
บาดที่นี่มาว่าอั่น
นี่
มันสิเป็นไปได้อยู่บ่เอาเด็กน้อยไปอั่นเฮ็ดจั่งซี้จั่งว่าเบิ่งว่าก็คิดลิตนเพิ่นนี่ล่ะคิดลิตนแล้วก็เลยเบิ่งบ่เซาก็เลยเบิ่งก็เลยติดตามบัดนี้ที่นี่ก็มีผู้ใดอั่นก็สิมีอั่นผู้ช่วยเหลือแกอยู่หั้นล่ะมีงานการมีงานทำก็เลยเออ
อืม ครับ
เดี๋ยวมาจักหน่อไม้ไล่จักเห็ดเนาะ
สบายใจดีใจขึ้นแล้ว
อืม
เพราะว่ามีได้ตั้งบริษัทมีบริษัทแล้ว
ครับ
แต่กี้นั้นแต่หมอปลาพันเข้ามาพุ่นก็เป็นห้าอีหลีนั่นล่ะมือตำรวจมาค้นบ้านนั่นน่ะข้อยก็เบิ่งมือนั่นก็ได้
เออ
มือโกนผมข้อยก็เบิ่ง
<laughs>
เออ เบิ่งเพิ่นเนี่ย เพิ่นว่าข้อยว่าเนี่ยผัวข้อยแต่หนุ่มๆนี่หน้าตาคือเพิ่นนี่
อืม
อืม
แต่ว่ามันบ่หล่อปานนี้ แต่ว่ามันมีส่วนคือคิ้วหน้าผาก
อืม
แต่ปากกับจมูกนี่เพิ่นนี่หล่อเพิ่นนั่นบ่ปานนี้
<laughs> เออ
แต่เดี๋ยวนี้อ้วนผมงอกขาวเบิดแล้วแต่เฮียนข้อยข้อยก็เลยว่าเอ้าข้อยกูได้ลูกชายกูมันสิคือเพิ่นนี่เด้ว่าซั่นกูคือ
อืม
เห็นหน้ากูคือคุ้นแท้ว่าซั่นก็เลยติดตามข่าว
อืม
บัดนี้อั่นลูกเพิ่นเกิด เกิดปีเดียวกันบัดนี้ลูกสาวนี่เกิดปีมะโรงเนี่ย
โอ้
เอ้ามันรุ่นลูกมันปีมะโรงคือกันกับลูกกูนี่ตัวกันลูกกูเป็นผู้ชายนี่คือเพิ่นนี่เด้นี่ว่า เพราะว่าหน้าพ่อมันคล้ายๆเพิ่นนี่ตอนแกหนุ่มอยู่น่ะ
อืม
ตอนอายุสามสิบสี่สิบน่ะ
อืม
เดี๋ยวนี้เราอ้วนแล้วพ่ออยู่เฮียน
อืมหน้าคือลุงพลเนาะ
แม่นกันก็บ่รอปานเพิ่นนี่ดอกแต่ว่ามันคล้ายมันแบบว่าเบิ่งมือเกินโกนผมกับมือตำรวจไปเฮียนแกไปยกถุงปุ๋ยไปอีหยังน่ะเอ้ามันก็หน้าคุ้นๆแท้นี่ว่าซั่นก็เลย
โอ้ อืม เจ้าก็เลยติดตามเลยบัดนี้
ข้อยก็เลยไปเบิ่งกูเห็นอยู่ไสคนผู้นี้กูคือหน้าคุ้นๆว่ะ
อืม
บัดนี้ไปเห็นลูกลูกสาวพ่ออยู่เนี่ย ลูกสาวนี่ล่ะเขาถ่ายรูปพ่อเขาเอารูปพ่อใส่กรอบไว้อยู่หัวบ่นอนก็เอ้ามันคือพ่อตู้อันอยู่เฮียนนี่ตอนหนุ่มๆตัวว่าซั่น
อืม
อืม
ก็เลยติดตามข่าวมาตลอดก็เลยมาได้ยินอัน อันแม่น้องอั่นบ้าน เขารัก เขารักลูกเรามากเกินไปจั่งซี้นะ เอ้า คือแปลกแท้บัดนี้ว่าซั้นก็เลย
อืม
ติดตามข่าวแต่มื้อนั้นล่ะมา
อืม
<coughs>
เอฟ ซี ตัวจริง
อืม โอ้กินคักเด้อเข้าห้องน้ำก็
ติดตามมาตลอด
อั่น ถือเข้าไปนำลางมื้อเบิ่งคัก
เออเอ่อเข้าห้องน้ำ
ซุมื้อนี้อยากอันนั้นลงแหน่
เข้าห้องน้ำก็ยังถือเข้าไปนำเนาะ โอ้เอฟ
แม่นจน
ซี ตัวจริงเดะนี่ซะ
เออ
อืม
เอฟ ซี ตัวจริงแต่กี้ก็อยากมาหลาย ปีกายนี่อยากมาหลายคักอยู่
เออแต่มันติดโรคติดโควิดเนาะ
เออ ก็มาบ่ได้ บัดทีนี้หลานพามา อั่น เขาขับรถเก๋งเขาเป็นผู้หญิงแล้วเขาขับรถเก๋งคันแม่นผู้จั่งหนึ่งสิบ่กล้ามานำเพราะว่ารถ
อืม
รถขึ้นเขา
อืม
ครับ
รถขึ้นเขาบ่กล้ามา
โอ้ยแม่นล่ะมันขึ้นเขา เขาสูงเดะ
อืม
ชันคือหน้าผากม้านี่
เขามันงอแหมคือจั่งอั่น
เออ
<coughs> ปานแขนศอก
โอ้
บ่อันนี้มันแป๊บมันลง
ว่ารถ
เออ
มอก็วักโลดเนาะโค้ง
ตาหมากตั้งไว้ความสามเทื่อ
เออ ตาหมากคว่ำสามเทื่อยายบอกโอ
อั่น ข้อยเบิ่งคักห้ลายนี่
ย <chuckles>
<laughs> ผู้เดียวก็โค้งก็ความ
พ่อใหญ่อยู่เรือนก็
เออ
ตั้งไว้แล้วก็โค้งมานี่ก็ความมาอีก
ว่าข้อยว่าเป็นกิ๊กลุงพลว่าซั้นเอ้าสิกิ๊กอิหยังข้อยเฒ่าบ่กายแจงแล้วซั้นดอกเลาอั่น เป็นหุ่นลูกข้อยข้อยก็คือสิโตนชาติเลาไปจั่งซั้นเดี๋ยวนี้
อืม
เลามีบริษัทแล้วข้อยก็อยู่ธรรมดาข้อยนี่ล่ะเดี๋ยวนี้ข้อยก็คิดว่า
<laughs>
สาธุอยากให้เลาพ้นเวรพ้นกรรมเลาหั้นล่ะคดีอิหยังต่างต่างก็อยากให้เลาวิดเลาม้มไป
เออ นั่นล่ะ เออแล้ว
อยากให้อยู่คือบ้านคือเมืองผู้อื่นมันบ่คือผู้อื่นเดะคันเว้าไปแล้ว
โอ๊ย มันก็ทุกข์ในหัวใจอยู่นั่นแหล้ว
เออบ่มีผู้ใดสิมาอั่นต้องคดีถึงปานนี้เดะ
อืม
ไม้ห่างๆอั่นเอาขึ้นมาจากแถวแถวนี้ล่ะข้อยเห็นเอาขึ้นมื้อนั้นก็เอาหินลงมื้อข้อยเห็นเอาขึ้น
อืม
ว่ามันมาอยู่นี่สองปีแล้วว่าซั้นได้ยินว่า เอาหินลงบัดนี้เอาขึ้นมาไว้ซะว่า เอฟ ซี ทางพู้นน่ะทางต่างประเทศพู้นน่ะบอกมาว่าอั่นเพิ่นมีเจ้ามีจอมไม้ขอนนี่ชื่อว่าโสระพีบ่รึชื่อจั่งใดนี่ล่ะ
อา
โซลาฟี่เออ
แม่น
บ้านลูกข้อยชื่อว่าโสภีบัดเนี่ยก็ข้อย
อา
นี่หลาย
ไม้ตะ
โซฟี่
ไม้ตะเคียน
ผู้เกิดพร้อมเพิ่นเนี่ย
ไม้ตะเคียน
เออ
บ้านนี้ผู้บ่รู้จักว่าไม้ตะเคียนแม่นบ่ล่ะบัดนี้คันเอาไปพิสูจน์แล้วมาฆ่าแต้อิหยังนี่เพิ่นเว้าไป
โสระพี
ไม่ค่าหัวว่าบ่
อืม
อะไรครับ
ยัง
ถ่ายรูป
อืม
ได้ลูกให้คนนี้
ถ่ายจั่งใดน้อบัดนี้
ไปตากแดดอยู่หยังก็หั่น
ปีกายนี่ข้อยอยากมาหลายคือหยังนี่ตั่วข้อยแฮ่งบ่มีหมู่มาบ้านข้อย
ก็จังเป็นตะมวนซั่นเนาะ
ผู้เขาเจ้ามาเขา
เบิ่งใน
มวน
เจ้า
โทรทัศน์
อยู่
ก็อั่นมาบ่บอก
บ่เข้ามานี่ก็แตกสวดๆอยู่ได้เหรอยามนี่ก็ไปน้ำลุงหมด
อืม อั่น
ก็มีแต่ยายนี่ล่ะเฝ้าอยู่นี่กับแม่คำใส
อืม คิดเว้ากัน
เจ้าชื่อว่าจั่งใดก่อเจ้า
ยายโจ้ยายละ
อ๋อ อั่นแม่คำไสน่ะเห็นออกดู๋อยู่กับยายอุ่นน่ะ
อืม
เห็นออกดู๋อยู่
ว่าสิพากันมาซื้อหน่อไม้ไล่ไปแกงกินต้ม
ข้อยอั่น ข้อยว่ามันแปลก
แล้วไม่
กิน
ข้อยเลยอยากถ่าย
ไรพันได้มาจังน้อยเขาก็มา
เออข้อยสิท่าเอาพุ่นละเอาเห็ดกับหน่อไม้ไร่พุ่นละ
บ่
ก็เพิ่นว่า
เขาไปเก็บอยู่ติ
เขาเพิ่นว่าเพิ่นสิหาหน่อไม้มาพร้อมมื้อนี้เพิ่นว่า
มาบุญกฐินอยู่ไสครับ
เออ
อุดร
โอ้บ้านดุงบ่ครับ
อยู่บ้านดุง
อยู่สโนดนี่แหล้วอำเภอสโนดนี่
โอ้อำเภอสะโนดนะครับ
ก็เลยมีโอกาสแล้วบุญแล้วก็เลย
สโนดตัวจริงพญานาคอั่นโตพ่อศรีสุโธแม่ปทุมมา
พาผู้เฒ่า
ผู้เฒ่าก็ยัง
อยู่หั่นล่ะ
พาผู้เฒ่ามาเบิ่งปู่ปู่ปาริจิตมาหาลุงพลด้วยมาเห็นลุงพลจ่อย
ครับ ครับ ครับ
เอ้ยจังน้อยเพิ่นก็มาลูก
จะเราจะหน่อยเราก็มาดอกเราไปนี่ไปทอดกฐินอยู่วัดบ้านเปรตนี่
ข้อยอั่นเป็นหยังดอกข้อยลิโตนข้อยเคยเลี้ยงหลานตอนนั้นหลานรักข้อยแล้วแล่นไปสองทุ่มสามทุ่มพ่อกับแม่มันก็ได้ไปส่งไร่หาข้อย
อืม
ข้อยนอนไร่น่ะ
บ่ บ่มีเน็ต
เอ้าก็สิรักคือกูรักหลานนี่ล่ะติหลานก็เลยรักมันซั้นดอก
หึ บ่ให้ไปนั่งโต๊ะแน่
อืม
เช็คอินบ่ได้โต๊ะอันไหน
หลานก็เลยรักเขาเขารัก
โต๊ะโต๊ะ
มัน
ข้อย
โต๊ะ
สิหงายมันสิหงาย
ข้อยก็รักเขา
เบิ่งตั้งกับเจือได้โตน่ะมันค่อยได้อยู่หั่นน่ะ
เอาขึ้นมา
เออ
เออ นี่เอานั่ง
เออมาตั้งหมดอนมันเพียงพี่
ถอยจักหน่อยเนี่ยมันแดดสิส่องแล้ว
ยายบ่งายหลังก็โอ้ยอีกล่ะเนาะ <laughs> ยายกะ
ออกมาซะ
นี่นะครับ เอฟ ซีตัวจริงเด้อพี่น้องเด้อนะครับได้แวะมาเยี่ยมลุงพลนะครับ
ข้อยเห็นนั่นข้อยเห็นข้อยรู้จักฮอดอั่น
แต่ลุงพลไม่อยู่เด้อพี่น้องนะครับ ลุงพลไปอันเอ่อทอดกฐินนะครับที่วัดบ้านเป็ดนะครับนี่
มาที่แรกก็ว่ามันเบาหอมกับอันแล้วที่นี่งานขานี่ล่ะข้อยเบิ่ง
เอฟซีตัวยงนะครับ เบิ่งเอารถนี่นะ <laughs> นี่ครับยายนะครับ ได้มาจากโคราชเนาะ
ค่ะมาจาก
ได้มา
มา
โคราช
เอ่อมาทอดกฐินที่
เบาหอมแล้วจะนี่งานขา
อุดรเนาะ บ้านดุง นี่นะครับ
แล้วก็มีอั่น
เอฟ ซี ตัวจริงนะครับ แฟนพันธุ์แท้นะครับของลุงพลนะครับ
แฟนพันธุ์แท้แฟนพันธุ์แท้
สิบกว่าคน YouTube ที่ข้อยเขียนไว้ที่ข้อย
นี่นะครับ
ที่ข้อยติดตามที่
คุณ
บ่าว
ข้อยเบิ่ง
คณิงนิดนะครับสวัสดีครับนะครับ
หอมแล้วก็
ข้อยว่ามาก่อนหมู่บ่าวหอม
แล้ว
นี่นะครับ
บ่าวหอมมาก่อนหมู่แล้วก็
ผู้ใดผู้
ตอนสิปลูก
จะนี่บ่าว
ใดเบา
เรือนอ้วนๆดอก
หอแหละ
มาอันนี้อันนี้
ดำก็ดำอ้วน
YouTube ช่องไหน
ช่องช่องช่างตั้มกกอกเด้อฝากติดตามด้วยนะครับพี่
อ๋อช่างตั้ม
ทางต่ำกกอก
ครับ
อ๋อ เห็นอยู่
ครับที่ทำรั่วให้ลุงเฮ็ดหยังนี่แหละครับมาเฮ็ด
อ๋อค่ะค่ะเห็นอยู่เห็นอยู่
กับลุงบ้านลุงนี่แหละครับ
เห็นอยู่ค่ะ
นี่นะครับขออนุญาตลงคลิปนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับช่องช่างตั้มกกอกนะครับ
อันบ่าวหอมแล้วปนอิหยังอยู่บ้านแล้วก็ว่าสิมาเฮ็ดเรือน